ไม่สามารถทำอะไร
สวัสดีจ้าพี่น้องมามึง หั่นยากบ่
เนี่ย
หนังมันบ่
ไขมัน
ฮะ
ไขมัน
ไขมัน หั่นเลยบ่ต้องลืบดอก ให้น้องไม้หั่นเนื้อลวกพี่น้อง น้องบีจะตำบักทั่ว ได้บักทั่วมากกำหนึ่งมื้อเช้า โอ้ยเจ็บตาครั้งนี้ แล้วก็มือบัดนี้ ล้างบ่หล่อนไปบายตาเจ้าของในบ้านก็บักพริก ฝนก็แล้วมาอีกกับพี่น้องเอ้ย ตกบ่ได้งาดจังเม็ด ตกได้ตกดีก็แม่นฝน เป็นเบิ่งหนังพร้อม ตอนไงเถอะลูก มานี่ มาแน่ตอนเนื้อลวกพี่น้อง คำเดียวเมื่อตอนน่ะ เออ เอามือเจ้าของซะ อันนี้ยัง ดูก่อน ล้างแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ล้างน้ำก่อน ติดมันกัน โอ้ยมีอีกไหม ปากกาก็พวกเขา เขาก็แม่เรานอนอยู่พี่น้องพาไปฉีดยาเมื่อเช้า ปวดหัว แม่มาปวดหัวหลาย เลยพาไปฉีดยาเข็มนึง หมอน้อยเขาไปใส่มา เออโอ้เหยียบหยังวะ ปักขาเลย ฝนก็สิตกคุณมืดมากมืด บึ้มเลยเด้อนี่ ไอ้หมอมันฮ้อนก็ มันต้องไปสิตำบักทั่ว ทั้งปรีทั้งปรี ตำบักทั่ว มันมันใกล้ๆพี่ ว่ามันใกล้ๆพี่ลูก ยากตำบักทั่วแต่เมื่อคืน พอดีเพิ่นมาขายมื้อเช้านี่ บ่มีบักเขือเทศเด้อพี่น้องบ่ได้ใส่เด้อบักเขือเทศน้องบีบ่มี อืมเฮีย มื้อนี้ได้ลวกเนื้อ ตำบักหุ่งเอ้ยตำบักถั่ว สู่ตากับแม่กินพ่อเลาเพิ่งออกไปนาเลาเข้ามาเบิ่งงานว่าหั้น อยากซดแซ่บแซ่บแหม หลายคนมักแบบตำแหลกๆหลายคนมักแบบตำบ่แหลกก็มีเนาะถั่วมักบ่คือกัน น้องบีเพิ่นมักให้ บุบๆจักหน่อยหนึ่ง พอได้หยำ นะบักนาว อืมหมอเฮาฮ้อนแล้วไปเบิ่งหมอก่อนนะ มาเบิ่งหมอก่อน เอาเอาช้อนให้แม่นะ ลวกเนื้อลวกเนื้อ อ้าวเฮีย บ่เห็นบ่เห็นถิ่มลง บ่ตายแล้ว ขามันร้อนหรือเปล่าเนี่ย กระต้มไว้นี่เลยพี่น้องจังหน่อยปิดแก๊ส ไปเขียงก่อน ข้างไว้ ตำบักทั่วได้กินเท่ากะ อันนั้นก็ได้เลย ผงนัวตามความชอบ รสดีบ่ใส่เด้อมันตำบักทั่ว อันนี้อะไร น้ำตาล อึ๊บน้ำปลานิดนึงเนาะ ไม่เยอะเดี๋ยวมันจะเค็ม อันนี้ก็จะพอดีอันนี้เพิ่ง อย่าเฝ้าใส่หลายมันสีเข้มพี่น้องพี่มันยังอยู่ บ่แม่นปลาแดกหมดเด้พี่บ่ทันได้ไขก็มีเด้ เดี๋ยวสิว่าคือใส่หน่อยแท้ เดี๋ยวมันสิเข้ม อืม โอ้ยน้ำลายแตก ซิมกันนะ อืมไปละ แบบซิมมันกี่ล่ะ
แม่บ่มักกินตำบักถั่ว
แซ่บ
แม่กินเป็นแต่ตำบักแตงกับตำบักหุ่ง
อืมแซ่บ เอาลงเลย ไปน้องบีก็สิไปเอาหม้อ มาลวกเนื้อเฮาก็ได้เรียบร้อย ลวกเนื้อของเรา เป็นอันซิดเออ อันนี้สิปรุงน้ำมันไปซดน้ำด้วยพี่น้อง ปรุงน้ำน้องบีสิใส่น้ำผงนัว รสดีไม่ใส่ ว่าสิใส่เป็นน้ำปลา เรียบร้อยง่าย เสร็จละซ้ำเนี่ยเห็นปะ การเฮ็ดกับข้าว บ่ได้ยากจักเม็ดเลยนะ ได้ลวกเนื้อเอาติ๊บข้าวออกไปแล้วลูก ซุปบะเขือเฮาในตู้เย็น ลวกเนื้อตำบักทั่วไปหาข้าวไปสู่ตากับแม่กินก่อนแม่ เรานอนอยู่เรากินยาทั้งฉีดยาฉีดยาไปเข็มหนึ่งพี่น้อง มื้อเช้านี่ น้องบีพาไปหาหมอยามมื้อเช้า หมอเขาเครื่องมือพอดี เราปวดหัว ปวดหัวหลาย ไปก่อนสำหรับมื้อนี้พี่น้องกราบสวัสดีจ้า